สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวมาพูดถึง Asset Allocation นะครับ เป็น บทความหนึ่งที่น่าสนใจครับ การกระจายแล้วก็จัดสรรเงินลงทุนนะฮะ ไปยังสินทรัพย์ที่ มีความหลากหลายไม่ต้อง อยู่ในสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นตราสารหนี้เงินสดหรือว่าสินทรัพย์ทางเลือกอย่างทองคำและก็อสังหาริมทรัพย์นะฮะเพื่อที่จะกระจายความเสี่ยง จากการลงทุนนะเนื่องด้วยการเลือกที่จะลงทุนในสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งนั้น อาจจะ มีผลตอบแทนดีนะครับบางช่วงเวลาแต่ก็อาจจะมีโอกาสผันผวนสูงหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นนะฮะ ข้อดีของการจัดพอร์ต การลงทุนแบบที่ ผมพูดไปนะก็คือ Asset Allocation เนี่ย มันช่วยลดความเสี่ยงในการ ที่เมื่อเราเผชิญกับ ช่วงภาวะของเศรษฐกิจผันผวนนะครับแล้วก็โอกาส สร้างผลตอบแทนที่มั่นคงในระยะยาวได้ โดยเฉพาะเมื่อลงทุนอย่างมีวินัยนะแล้วก็สม่ำเสมอ อีกทั้งยังสามารถปรับระดับความเสี่ยงนะให้เหมาะสมกับเป้าหมายในชีวิตของ เจ้าของพอร์ตด้วยนะครับ ช่วงชีวิต ของอายุ นักลงทุนเนี่ย ไม่ว่าจะช่วงใดนะเราก็สามารถปรับได้เนาะ เช่นนักลงทุนในวัยที่เพิ่ง อาจจะเริ่มต้นทำงานนะฮะ สัดส่วนในการลงทุนในหุ้น ก็อาจจะ เยอะมากกว่าเนาะเพราะว่า สามารถยอมรับความเสี่ยงได้สูงนะฮะกว่าวัยที่ใกล้จะเกษียณ เพราะว่ายังอีกยาวนานนะครับกว่าจะเกษียณนะครับเพราะฉะนั้นพอร์ตในการลงทุนในพอร์ตนี้ก็คงจะเป็นพอร์ตที่ ลงทุนยาวๆนะครับไม่ใช่ทำสั้นๆเนาะ คราวนี้ มาดู ใจความสำคัญนะครับของโพสต์ที่ผมหยิบมานี้อันนี้หยิบมาจากเพจเขาบอกนะ การกระจายเงินลงทุนไปยังสินทรัพย์หลายอย่างนะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือมาลดความเสี่ยงเนาะแล้วก็ยังสร้างผลตอบแทนที่มั่นคงได้อยู่นะไม่มีสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งที่ดีที่สุดเสมอไป เพราะฉะนั้นการกระจายการลงทุนนะมันคือทางเลือกที่ยั่งยืน สามารถปรับระดับความเสี่ยงนะตามช่วงอายุ แล้วก็เลือกเป้าหมายชีวิตได้นะ เป็นแนวทางที่ช่วยหลีกเลี่ยงการพยายามจับจังหวะตลาดนะซึ่ง มีโอกาสพลาด นะมากกว่าที่จะ ได้ในสิ่งที่เราต้องการเนาะ ข้อเสนอครับในการต่อยอด สิ่งที่เราจะต้องทำนะตัวอย่างของการจัดสัดส่วนของพอร์ตการลงทุนนะที่เรียกเป็น พอร์ตในลักษณะของ Asset Allocation เนี่ย ช่วงอายุประมาณ 25 นะฮะถึง 35 เนี่ย เราอาจจะลงทุนในหุ้นประมาณ 70% นะตราสารหนี้อาจจะ 20% แล้วก็มีการถือเงินสดไว้ประมาณ 10% นะ ส่วนถ้าอายุเรามากขึ้นอาจจะแตะที่50นะฮะหุ้นก็อาจจะปรับลดลงมาหน่อยนะฮะ แล้วก็ หุ้นอาจจะเป็น 40% เนาะตราสารหนี้อาจจะเป็น 40% แล้วก็ อื่นๆนะฮะอาจจะเป็นทองคำมีเงินสดด้วยนะก็อาจจะกระจายไปอาจจะเป็น 20% ก็ได้ในกลุ่มนี้นะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันก็ ให้มันอยู่ในความเสี่ยงที่เรายอมรับได้นะครับการที่เราได้ทำ checklist นะครับ หรือว่าการทำคลิป เป็นคำถาม ก็ทำให้เราได้รู้จัก ตัวเองมากขึ้นว่าแบบไหนมันเหมาะกับเรานะพอร์ตการลงทุนแบบไหนที่มันจะช่วยให้เราเนี่ยฝ่าได้ทุกวิกฤต คราวนี้มันมีประเด็น ที่ผมสนใจอยู่นะฮะก็คือ สิ่งที่สำคัญกว่าการเลือกหุ้นรายตัวเนี่ย การกระจายความเสี่ยงมันดีขนาดนั้นหรือเปล่ามันมีงานวิจัยจาก Listen Hood นะครับแล้วก็ B. Bower นะฮะ พบว่ามากกว่า 90% ของการผันผวน ในผลตอบแทนมาจากการจัดสรรสินทรัพย์ไม่ใช่การเลือกหุ้นรายตัวหรือว่าจับจังหวะตลาดแต่อย่างใดนะ วิธีคิดของเขาก็คือเลือกสินทรัพย์ที่ เหมาะสมนะฮะดีกว่าการพยายามหาตัวเทพๆตัวเดียวนะฮะแล้วก็ลงทุนในตัวนั้นไปเลยนะ ถ้าคุณไม่รู้จัก หุ้นนะฮะหรือว่าบริษัท ที่คุณจะลงทุนนะฮะ บริษัทใดบริษัทหนึ่งแล้วคุณพยายามที่จะ all in ทั้งหมดนะฮะ อันนั้นมันจะเป็นความเสี่ยงแต่ว่าถ้าคุณมีการจัดพอร์ตในการลงทุนอาจจะเป็น 60 นะฮะที่เป็นหุ้นอาจจะเป็น 40 ที่เป็นตราสารหนี้ครับอันนี้มันจะมีโอกาสชนะตลาดได้ในระยะยาวนะครับเพราะว่ามีระบบแล้วก็มีเสถียรภาพมากกว่า 2 ครับ Asset Allocation เนี่ย แบบที่คงที่ กับการปรับตามสถานการณ์เนี่ยแบบไหนมันดีกว่ากันนะฮะ แบบที่คงที่เนี่ยเหมาะกับคนที่ต้องการความมั่นคงนะไม่ปรับตามอารมณ์ แต่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือมันไม่ตื่นเต้นนะไม่เร้าใจนะ แบบที่ปรับตามสถานการณ์ มันใช้ข้อมูลเศรษฐกิจ ในการช่วยตัดสินใจเช่น ลดหุ้นตอนดอกเบี้ยขึ้น วิธีคิดของก็คือความมั่นคงนะฮะหรือว่าความยืดหยุ่นเนี่ย อะไรกันคือสิ่งที่คุณสามารถเลือกได้ หรือว่าเราอาจจะผสมนะฮะระหว่าง แบบ core กับแบบ satellite เช่น การจัดพอร์ตระยะยาว 80% ที่พอร์ต ของ จิตตะเวลนะฮะแกพูดว่าอ่ะเราจะทำอย่างนี้ก็ได้นะเพื่อความสบายใจ การจัดพอร์ตในลักษณะของที่เป็นพอร์ตของ core เนี่ยนะเอาไว้สักประมาณ 80% นะอันนี้เป็นการ ลงทุนในระยะยาวนะครับส่วน พอร์ตที่ลงทุนสำหรับความเสี่ยงนะที่ยอมรับได้นะเอาไว้ซิ่งอย่างเดียวเนี่ยประมาณ 20% นะอันนี้ก็เราสามารถปรับตามสถานการณ์ได้หรือว่า 20% นี้เราอาจจะแบ่งไว้เป็นเงินสดก็ได้นะครับ แบบที่3ครับก็คือ rebalancing นะฮะ กลับมาสู่สัดส่วนเดิมครับ rebalancing เนี่ยคือการขายตัวที่ ขึ้นเยอะนะแล้วก็เอาเงินเนี่ย ไป เพิ่มตัวที่ลงเนาะเพื่อที่จะให้พอร์ตเนี่ยกลับมาสมดุลนะตัวไหนที่ได้กำไรอ่ะเราตัดเอาไปขายบางส่วนนะแล้วก็เอามาเพิ่ม พอร์ตที่มันแดงนะฮะอ่ะ เมื่อมันแดงอ่ะเราก็มองดูเอ้ย ถ้าเราเข้าไปซื้อตอนนี้เนี่ยอ่ะเราจะได้ของถูกนะฮะ ทำอย่างนี้ก็ได้เนาะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือการป้องกันความเสี่ยงนะฮะเช่นหุ้นขึ้นจาก 60 เป็น 80% นะฮะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คืออันนี้มันอาจจะเสี่ยงเกินที่แผนเราวางไว้นะฮะ วิธีคิดก็คืออย่าให้พอร์ตพาอารมณ์ไปนะฮะยึดแผนไว้เสมอนะฮะ ทำปีละ 1-2 ครั้งหรือว่า เมื่อสินทรัพย์ใดเบี่ยงเบนเกิน 5-10% นะฮะ 4 ครับ อายุแล้วก็เป้าหมายในชีวิตเนาะ แน่นอนเมื่อเราอายุเยอะขึ้นนะฮะก็เราอาจจะปรับลด หุ้นนะฮะลงมาเนาะเพื่อที่จะเพิ่ม ตราสารหนี้หรือว่าเงินสดนะฮะ ที่จะประคับประคอง ให้เรามีเงินไว้ใช้ยามเกษียณนะครับเพราะว่าถ้าเราอายุเยอะมากๆแล้วเรายังลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงอยู่นะเราก็มีโอกาสที่ เงินของเราเนี่ยมันจะหายไปนะครับแต่ว่า ในช่วงวัยทำงานเนี่ยก็ควรที่จะ เพิ่มหุ้นนะครับเพื่อที่จะ ให้พอร์ตเนี่ยมันโตขึ้นไปเรื่อยๆเนาะในช่วงระยะที่เรากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนี้นะครับแล้วเราก็ยังมีเวลาอีกยาวนานอยู่พอสมควรนะครับ เป้าหมายระยะสั้นแล้วก็เป้าหมายระยะยาวนะครับเราอาจจะแยกพอร์ตให้ชัดเจนเนาะเช่นพอร์ตที่เราลงทุนเพื่อการเกษียณนะครับหรือว่า พอร์ตที่เราจะเก็บเงินเพื่อแต่งงานหรือพอร์ตที่เราจะเก็บเงินไว้เพื่อดาวน์บ้านนะครับซื้อบ้านซื้อรถอะไรก็ว่ากันไปนะครับ พอร์ตที่เราลงทุนเพื่อการเกษียณอะความเสี่ยงมันก็มีเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะลงทุนในระยะยาวส่วนพอร์ตที่เราจะเก็บเงินเพื่อดาวน์บ้านอะอันนี้มันก็มามองอีกทีว่า เราจะเก็บกี่ปีล่ะ3ปี5ปีนะครับ อันนี้มันก็ต้องเน้นความปลอดภัยเนาะ อันนี้เงินมันจะหายไม่ได้เลยนะครับแล้วมันก็ต้องมีสภาพคล่องที่ดีด้วยพร้อมที่จะถอนออกมาหรือพร้อมที่จะแปลงสภาพนะฮะจากทรัพย์สินนี้ให้กลายเป็นเงินสดได้เร็วที่สุด เพื่อที่เราจะเอามาจับจ่ายใช้สอยได้นะครับ แก่นที่ เขาใช้คิดนะฮะก็คือพอร์ตที่ดีต้องสะท้อนชีวิตคุณนะฮะ มาพูดถึงภาวะตลาดโลกกันบ้างนะครับ ตลาดหุ้นตกแรงทองคำ และพันธบัตรเนี่ยอาจจะทำงานนะครับเงินเฟ้อสูงอสังหาหุ้นบางกลุ่มเช่นสินค้าโภคภัณฑ์ก็อาจจะดีกว่า วิธีคิดของเขาก็คือไม่มีสินทรัพย์ใด ชนะ ทุกฤดูนะฮะเปรียบเสมือนกับ พอร์ตลงทุนเนี่ยเหมือนกับทีมฟุตบอลนะครับที่มีผู้เล่นหลายบทบาทนะฮะ แล้ว กับจิตวิทยาการลงทุนล่ะนะฮะ แน่นอนว่าเขาช่วยนักลงทุน ไม่ให้ตื่นตระหนก เวลาที่เกิดวิกฤตนะฮะเพราะว่ามีความหลากหลาย ลดความโลภความกลัวได้ดีนะฮะ ระบบที่ดี กับ การมีใจที่นิ่งนะฮะ แน่นอนสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเราจะได้กำไรที่ยั่งยืน นะครับ สินทรัพย์ทางเลือก ในการที่จะลงทุนเนาะไม่ว่าจะเป็นทองคำนะครับที่เป็นลักษณะของสินทรัพย์ที่มีการป้องกันเงินเฟ้อนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะที่มีโอกาส สูงแต่ก็มีความเสี่ยงสูงเช่นกันนะฮะ วิธีคิดของเขาก็คือต้องรู้จักสิ่งที่ คุณนั้นกำลังจะลงทุนนะครับแล้วก็รู้ว่าสัดส่วนที่คุณได้รับเนี่ย คือเท่าไหร่นะฮะ แนะนำให้เริ่มไม่เกิน 5-10% ของพอร์ตสำหรับมือใหม่เนาะ อย่างน้อยเราก็ยังมี 90% ที่เหลือนะครับแต่ว่าถ้าเรา all in ทั้งหมดเนี่ยกว่าจะหาเงินมาได้นะครับให้อยู่เท่าเดิมเนี่ยมันใช้เวลานะฮะ มาพูดถึง นักลงทุนมือใหม่นะฮะแล้วก็นักลงทุนที่มีประสบการณ์สักนิดหนึ่งละกันเนาะ คนที่เป็นมือใหม่เนี่ยแน่นอน เราอาจจะเริ่มต้นได้ง่ายๆนะฮะไม่ซับซ้อน อาจจะเป็นกองทุนรวมนะฮะ แต่ว่าคนที่มีประสบการณ์ก็อาจจะเพิ่มสินทรัพย์เฉพาะทางนะครับ วิธีคิดของเขาก็คือพอร์ตควรจะโตไปพร้อมกับความรู้ของเรา เนาะ มันไม่สำคัญว่า สิ่งที่ เราทำอยู่เนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จนะแต่ผมมองว่าประสบการณ์เนี่ยสำคัญมาก ถ้าเรามัวแต่กลัวนะครับแล้วก็เอาเวลาอ่านแต่หนังสืออย่างเดียวเนาะแล้วเราไม่ปฏิบัติไม่ลงมือทำเลยนะสุดท้ายเราก็จะไม่รู้ว่าอารมณ์ของคนที่ ลองลงทุนเนี่ยเป็นยังไงนะฮะผมก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆนะครับลองกันเงินเนาะแบ่งเจียดมาลงทุนนะครับด้วยจำนวนเงินที่ไม่ได้เยอะมาก แล้วเราก็ค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้ว่า ความรู้สึกอารมณ์ของเรามันเป็นยังไงนะครับจากนั้นเราก็ ค่อยๆมองดูว่าโอเค ต่อไปเราจะทำยังไงต่อนะครับเพื่อที่เราจะอยู่กับการลงทุนได้ในระยะยาวเนาะ ให้มัน จัดพอร์ตออกมาแล้วพอร์ตที่เราถืออยู่เนี่ยสามารถสะเทือนน้ำสะเทือนบกได้นะครับต่อให้จะเกิดอะไรขึ้นสินทรัพย์ที่เรามี ก็ยังเอาอยู่นะครับมันจะ ไม่ พังทลายหรือว่ากลายเป็นศูนย์ในท้ายที่สุดเพราะว่าการออกแบบของเราการจัดพอร์ตของเรานะครับ ก็ถ้าเป็นคนทั่วไปที่ ไม่ได้อยากจะ หาเวลานะฮะมาคอยจ้องคอยมองพอร์ตผมก็มองว่าสิ่งที่พี่เผ่าจิตตะเวลแกแนะนำก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับก็คือเราจัดไว้เลยว่าอันนี้คือพอร์ต ที่เป็นลักษณะของพอร์ต core นะครับก็คือเรา การเงิน 80% นะครับของทั้งหมดที่เรามีเนี่ยนะลงทุนกับพอร์ตนี้แล้วก็ถือระยะยาวไปเลยนะครับส่วน อีกพอร์ตตัวหนึ่งนะฮะเป็นพอร์ต satellite ก็การเงินมาประมาณ 20% ของพอร์ตเรานะฮะ มาลงทุน เนาะเพื่อที่เราจะได้ตื่นเต้นบ้างนะฮะอะดรีนาลีนได้สูบฉีดสักนิดหนึ่งเนาะ มันก็ทำให้ชีวิตของเรามีความสุขแล้วก็ตื่นเต้นไปด้วยในขณะเดียวกัน ต่อให้เงิน 20% ของเรามันหายไปนะฮะแต่ว่าเราก็ยังเหลือ 80% อยู่แต่ว่าถ้ามันสลับกันเนี่ยนะฮะ 80% เราหายแต่ว่าเราเหลือ 20% เนี่ยโอ้โหอันนี้กว่าจะหาเงินแล้วกลับมาอยู่ที่เดิมได้มันค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับผมก็เลยมองว่าแบบนี้น่าจะโอเคกว่านะแต่ว่าในท้ายที่สุดคุณก็ต้องไปปรับอยู่ กับ ตัวเองอยู่ดีนะครับคุณอาจจะ70 20 10นะฮะก็อยู่ที่คุณแล้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะฮะการจัดพอร์ต แบบ Asset นะฮะ Allocation นะฮะ คืออะไรก็ขอจบไปประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ